ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้อง คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ช่วยมาบัน ดล สวัสดีค่ะแม่ เช้านี้นึกยังไงอยากจะร้องเพลงนี้ รู้นะว่าเสียงตัวเองไม่ดีแต่อยากร้อง <laughs> สาวดอยชอบฟังอ่ะ ไม่รู้เป็นไรฟังทีไรขนลุกทุกทีเพลงนี้ยิ่งร้องนะร้องไปขนลุกไป เป็นเพราะว่าเสียงสถานฟ้าของคุณอ้อด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แม่เสียงเขาเพราะจริงๆนั่นแหละ ให้เราเสียงไม่เพราะหรอกแต่อยากร้อง ไม่ว่ากันเนาะร้องผิดๆถูกๆด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ชอบฟัง แต่ไม่ค่อยได้ฟังบ่อยเพราะว่า ส่วนมากก็จะไปตามดูข่าวสาร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีและขอต้อนรับกลับเข้าสู่คลิปของสาวดอยสตอรี่ในภาคการสืบผ้าอีกหนึ่งคลิปนะคะเพราะว่ามันยังสืบผ้าไม่เสร็จ พอทำงานตรงนี้ไม่เสร็จก็ไปไหนไม่ได้ ไอ้จะทำคลิปมันก็ต้อง เบรกเวลาออกไปหาทำก็เลยไม่เป็นไร ไหนๆมาทำงานแบบทำงานไม่ต้องให้มันได้งานได้ทั้งสองงานทีเดียวกันไปเลยทั้งงานคลิปแล้วก็งานผ้านี่แหละ สาวดอยไม่ค่อยจะงกเท่าไหร่ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เพราะงานผ้ามันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวสืบเสร็จก็จะได้วางลายพอวางลายผ้าแล้วทีนี้ก็ ปิดทั้งเน็ตปิดทั้งเครื่องนู่นแล้ว เวลาวางลายผ้านี่โอ้ย สมาธิอย่างแรงเพราะว่าวางผิดแค่หนึ่งจุดมันจะต้องรื้อใหม่หมดทั้งผืน เวลาวางนี่แหละไอ้สำคัญไอ้ตรงวางแถวแรก แถวแรกถ้ามันเดินผิดนะมันจะไม่มีถูกเลยเพราะฉะนั้นมันต้องถูกตั้งแต่แถวแรก แล้วก็ต้องถูกทุกจุดทุกเส้นทุกดอกด้วยนะ ผิดแค่เพียงจุดเดียวนะคะโอ้โหรื้อใหม่หมด สาวดอยขี้เกียจมานั่งแก้ผ้า <laughs> งานแก้ผ้านี่เป็นงานอะไรที่มันยากเย็นแสนเข็ญยุ่งยาก เพราะฉะนั้นป้องกันดีกว่า เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวดอยสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวดอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืม ไป ให้เพื่อให้เพื่อนช่วยเพื่อนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ไปติดตามดูข่าวสารบ้านช่องทั่วๆไปไปช่วยช่องเล็กช่องน้อยช่องอื่นบ้างเนาะ ถ้าจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกกอกก็แว้นไปช่อง YouTube กกอกทุกช่อง ถ้าเป็นข่าวสารเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง แต่ส่วนมากสาวดอยจะเน้น ตามฟังข่าวเกี่ยวกับคดีนะ ส่วนข่าวอย่างอื่นนี่ก็ จะฟังอยู่แต่จะไม่ค่อยเท่าไหร่ สาวดอยจะเน้นไปฟังเกี่ยวกับคดีอย่างเดียว เกี่ยวกับการวิเคราะห์หรือว่า พูดถึงเกี่ยวกับคดีอ่ะ ส่วนมากจะเน้นด้านนี้มากกว่า สาวดอยก็ ฝากไปช่องขี้เมียงชาแนลเนาะ ช่องลุงมงคล ช่อง ไปทางของอาจารย์พีรชัดเหรอ ช่องไหนทุกช่องที่เป็นการวิเคราะห์ ถ้าเป็นสายของพี่ธนันเขาก็อีกแบบหนึ่งก็อย่างที่เราเห็นสาวดอยก็แว้นไปทุกช่องนั่นแหละ เพราะสาวดอยเป็น FC ยูทูบเบอร์สายลุงทุกช่อง เกือบทุกช่อง เอาแบบนี้ดีกว่า แม้จะบอกว่าทุกช่องด้วย บางช่องเราก็อาจจะลืมๆไปซะมั่ง เพราะว่ามัน อย่างว่าอะไรเยอะเกินไปไม่ทั่วถึงอ่ะ แล้วสาวดอยก็จะไป ในส่วนของเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะ มีบ้านอยู่กับเขาอยู่หลังเดียวต้องแว้นให้ถึงทั่ว มันก็ไม่ทั่วไงคะ ก็สลับไป โดยเฉพาะ การในส่วนของเพื่อนช่วยเพื่อนสาวดอยก็จะสลับเปลี่ยนเวียนวนไป เพื่อนๆท่านไหนที่สาวดอยยังไปไม่ทั่วถึงมาแล้วแต่สาวดอยยังไม่ไปก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อ แต่ว่าจะเพียรพยายาม วนไปไล่หลังไปเรื่อยๆเนาะ โอเค วันนี้ เหลืออีก2ก๊บกว่าๆหน่อยๆ การสืบผ้านี่เป็นอะไรที่ช้ามาก สาวดอยจะใช้กาวด้วยนะ สวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นสาวล้านนา เอ่ยคำอู้จา ออกมาว่าสวัสดีเจ้า ทำไปคุยไปร้องเพลงไปคลิปนี้ สาระอะไรไม่มี เพราะถ้าพูดเยอะเดี๋ยวสมาธิเสีย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนแล้วก็ FC สายบุญสายธรรมนะคะที่มาคอยติดตามเป็นกำลังใจให้สาวดอยตลอด และขอบคุณทุกๆช่องที่ช่วยผลักดันช่องเล็กๆให้สาวดอยด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนช่องไหน ให้เพื่อให้ให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ สิ่งที่อัตโนมัติกลับไปหาก็คือความสุขใจของผู้ให้นั่นเอง ทำบุญทำดีแม้นไม่มีใครเห็น แต่ผลมันกลับมาหาผู้กระทำแน่นอนเนาะ อย่าว่าแต่ทำบุญเลยทำอะไรก็ช่างเถอะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นมันคือสัจธรรมใครไม่เชื่อแต่มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็จะเป็นอย่างนั้น ทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีแล้วจะให้มันได้ดีเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าทำไม่ดีทำชั่วแล้วชั่วอีกแต่ทำไมมันดูเหมือนยัง เจริญเอาเจริญเอาบุญเก่าก็ยังไม่หมด แล้วบางคนน่ะที่ทำชั่วแล้วชั่วอีกแต่ทำไมมันยิ่งทำชั่วดูเหมือนจะยิ่งร่ำรวยอะไรขึ้นเว้ยอย่าเด้ออย่าไปคิดแบบนั้นเด้อ เขารีบส่งบุญเก่าเพราะว่าบุญเก่าเขามีเยอะ เขารีบส่งบุญเก่าของเขาให้เขาได้มาเสวยให้รีบส่งบุญเก่า มาฟาดใส่ให้ได้เสวยกันให้หมดไวๆ พอบุญเก่าเขาหมดแล้วทีนี้ก็ พายุมาสิคะ ไม่รู้นะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อบางคนอาจจะคิดว่าสาวดอยพูดเรื่อยเปื่อยเพ้อเจ้อแต่นี่มันเป็นความเชื่อของสาวดอยเองสาวดอยเชื่อแบบนี้ จริงความเชื่อของสาวดอยคนเดียวสาวดอยเชื่อแบบนี้นะคะ คนที่ทำชั่วแล้วชั่วอีกแต่ทำไมดูเหมือนจะยิ่งทำชั่วแต่ทำไมดูเหมือนเขายิ่งได้ดีไม่ใช่อะไรบุญเก่าเขามีเยอะ เบื้องบนก็เลยรีบส่งบุญเก่าๆให้เขาแบบกินในตอนนั้นแบบ กินแบบบุฟเฟ่ไปเลยให้กินให้มันหมดไวๆเพราะว่าไอ้ความไอ้กรรมชั่วมันจะได้ทำงานไวๆตอนที่บุญเก่ามันยังช่วยหนุนอยู่ ไอ้กรรมชั่วมันก็ส่งผลไม่ได้เพราะบุญเก่ามันเป็นกำแพงให้อยู่ทีนี้ส่งให้มันกินให้มันหมดน่ะ เหมือนจัดบุฟเฟ่ให้ไปเลยจัดบุฟเฟ่ให้กินให้หมดทีเดียวไปเลย เดี๋ยวทีนี้แหละพอหมดโปรของบุฟเฟ่แล้วห่ออะไรมันจะตามมาล่ะคะพี่น้องไม่อยากคิดเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สาวดอยสตอรี่ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับสาวดอยสตอรี่อยู่เสมอ หันหน้ามาคุยกันนิดนึง สาวดอยก็ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจของสาวดอยสตอรี่คนนี้นะคะ และขอให้เพื่อนๆทุกคน จงก้าวผ่านไปด้วยกัน และให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขความเจริญ อยู่ที่ไหนทำอะไร ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สาธุค่ะ